จ้าเพื่อนๆ มาถึงร้านน้องสาวแล้ว มาดูว่าเขาทำอะไรให้กิน มาถึงที่นี่มันเหมือนท้องมันเคยอ่ะ มันต้องกิน มาดู น่ากินไหม มันก็เหมือนจะเยอะแต่ก็ไม่เยอะนะ มันก็พอประมาณอยู่นะ อ่ะ อุ่นให้หมดเลยก็ได้ กินแล้วจะได้ไม่ต้องกลับไปกินตอนเย็น อีกนิดนึง อ่ะ นี่จ้ะ ได้ละ อุ่น ทุกคน ร้อนๆเลย ร้อนๆเลยค่ะ